สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่มาสดๆเลยนะคะหนึ่งลำค่ะ เป็น Harley Davidson Road Glide Special ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับลำนี้นะคะเป็นสเปค MY ประกอบไทยค่ะ มาพร้อมเลขไมล์ที่น้อยมากๆเลยนะคะ เป็นเลขไมล์แค่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับลำนี้นะคะมาพร้อมกับสีพิเศษนะคะ เป็นสี special ชื่อสีว่า Midnight Crimson นะคะ เป็นสีแดงเข้มนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ Milwaukee แปด หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic หรือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด cc ค่ะ แบบว่าใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับลำนี้นะคะ ก็สำหรับรายละเอียดของแต่งนะคะ ก็จะมีเป็นท่อนะคะ เป็นท่อของ CFR ค่ะ นี่นะคะ ลำนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมาก เป็นน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ สำหรับตัวถังนะคะ คาดกลางตัวถังก็จะเขียนไว้เลยว่าเป็น Road Glide ค่ะ ฝาถังน้ำมัน เพจนะคะ เป็นเพจ Harley Davidson ค่ะ แคชบาร์ของ HD ค่ะ ด้านหน้านะคะเป็น fairing มีช่องระบายอากาศนะคะ ตรงนี้ ไฟหน้า แอล อี ดี แบบคู่นะคะ ส่องสว่างยามค่ำคืนค่ะ สำหรับตัวนี้หน้าจอเป็นหน้าจอแบบสีแล้วนะคะ ก็คือสวยงามมากๆค่ะ มาพร้อมกับลำโพงคู่นะคะ ขับรถไปฟังเพลงไป สบายใจสุดๆเลยค่ะ สำหรับกระจกนะคะ เป็นกระจกของ HD ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็น Harley Davidson ค่ะ ใหม่มากๆนะคะ แฮนด์ยังแทบจะไม่มีรอยเลยนะคะ ชุดประกับต่างๆนะคะ หรือแม้แต่ชุดสีโครเมียมก็ยังใหม่มากๆค่ะ สำหรับลำนี้ สีของเขาก็จะเป็นสีแดงเข้มนะคะ มีแรปกันรอยมาให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ ด้านล่างนะคะ ฝาเดอร์บี้เดิมนะคะ เขียน หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic ค่ะ รถปี ยี่สิบเอ็ด เลขเกียร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ พักเท้าคนซ้อนนะคะ แทบไม่มีรอยเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ เจ้าของเหมือน ต้องบอกว่าเจ้าของนี่คือซื้อขับออกจากศูนย์แล้วก็มาจอดไว้บ้านเลย แค่นั้นเองนะคะ กระเป๋าค่ะ ใหม่กริบ ใหม่กริบเลยค่ะ ด้านหลังนะคะมีเล็บหมีพร้อมด็อกกิ้งค่ะ พร้อมออกเดินทางได้เลย ไฟท้าย สวยใหม่ทุกจุดเลยค่ะ เป็นรถมือสองที่ นึกว่าซื้อป้ายแดง พูดง่ายๆ นี่นะคะ สำหรับราคาค่าตัวน้องนะคะ ตารางการดาวการผ่อน เดี๋ยวแอดมินมาใส่ไว้ให้ด้านล่างค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถจะทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะคะ แอดมินยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบู